สวัสดีค่ะ ส่องไม่เยอะส่องไอ้นี่ไม่เห็นเลยเนาะ ดกมากเลยนะคะซี นี่นะคะ ดกดกดกเนี่ยกองบันไดเลยนะคะซี
แล้วใบมันหายไปไหนเหมือ
ไม่รู้ใบมันก็ร่วง
อ๋อใบมาโดนแมลงกิน
เหรอ
ยังไงมันมีรอยไหม้เห็นไหมรอยแมลงนั่นนั่นนั่น
ก็ว่างั้นแหละอีกหน่อยมันก็จะกินลูกหรือเปล่าวะ
อ๋อมันไม่ เฮ้ยมันกินไม่ได้
เหรอ บ้า
บ่มักบ่มัก
มาก
อืม
โอ้โหดกทั้งดกทั้งพวงเป็นพวงพวงพวงเลยนี่นะคะตี
นี่เห็นไหมใบอ่ะ ใบโดนแมลงกินหมดเกลี้ยงเลยนะ
ว่านี่นะ นี่ เป็นพวงพวงเลยนะคะตี กองพื้นเลยนี่
โอ้ดูใต้บันไดนู่น
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้
ตำแหน่งบันไดเนาะอ้าวมันอยู่ตรงบันไดด้วยมันกองอยู่บันได
นี่นะ ใช่ มากรอกมากรอก
โอ้ดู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 
ขอบคุณคุณที่ปลูกไว้ให้กินนะคะ
โอ้
นี่นะตีไป
โอ้
บู
ใครเป็นคนดำเอาไว้ทำไมกอมันใหญ่จัง
ตรงไหน
นู่น
ริมเนี่ยเหรอ
ที่มันไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะ ที่มันอยู่บนบกอ่ะ
เนี่ยนะ ลุงไงลุงมาแซมตอนนั้นเนี่ยตรงนั้นเหรอ
เออ
ไอ้นี่มันเป็นข้าวเรือ
ฮะ
มันเป็นข้าวที่ขึ้นแล้ว
อ๋อข้าวที่ขึ้นก่อนตอนนี้อ๋อขึ้นเองอ๋อ โอ้น่าจะมีปลานะเนี่ยน้ำแบบนี้เนี่ย
มีสิปลามาปล่อยตั้งเยอะ
โอ้
นะโอ้โหยมบุ๊บบุ๊บ
ข้าวกำลังงามเลยนะแตกกอใหญ่มากเลย
นะข้าว นี่นะคะรีวิวข้าวในนา
เอ๊ะตรงเขียวเขียวเข้มๆนะตรงนั้นรู้สึกเราจะเป็นคนดำหรือเปล่า
<laughs> ตรงนั้นแหละเขาใส่ปุ๋ยเยอะ
เออ
ใส่ปุ๋ยเยอะมันก็จะเขียวแบบนั้นอ่ะ
คือเราจำได้ว่าเราโดนขังให้อยู่ข้างในอ่ะ
น้ำบูบูบูคือว่ามันมีปลาเยอะนะเนี่ย
แล้วก็สาดปุ๋ยลงไปอีก นู่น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 ดูข้าวเป็นนี้นะงามมากเลยคุณผู้ชมดู
ไหน
โอ้ยนี่นะทุกแปลงจริงๆนะปีนี้สวยสวยนะ
อ๋อ ดาด้าบอกว่า จะเอาลี่กันปลาอยู่ตรงนู้นเหรอ
นั่นน่ะ จะทำแยงดัก ปลาไว้นะ ได้เห็น
ดาด้าบอกว่าเจอปลาหมอที่ป้าที่บ้านเอามาปล่อยเลยนะ
อ๋อ
แต่ดาด้าบอกว่าปล่อยขึ้นไปหมดแล้ว
FC หลายท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ก็คิดถึงบ้านเนาะ ก็หลายท่านก็ไปอยู่ต่างประเทศนะฮะ
นี่นะ
ไม่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะฮะ
เขียวขจีนะตอนเช้าฝนตกนะ ชาวไร่ชาวนาก็ ยิ่งหน้านี้นะหน้าฝนอย่างนี้นะป้าที่บ้านเป็นเด็กป้าที่บ้านชอบไปปักปลานะ ปลาก็จะติดดิ้นบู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 โอ้โหสนุกมากเลย
มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าสมมุติว่า
เนี่ย
นะฝนทิ้งช่วงไปสัก 10 วัน
เนี่ยค่ะ
15 วันอย่างเงี้ยแล้วน้ำมันจะเหลือหน่อยๆนะตามทุ่งนา
โอ้
โอ้เดินไปแต่เห็นปลาวิ่ง
เขาเรียกว่า
มันจะว่ายกระเดวกระเดวกระเดว
ปลาตกคัก
แบบมันจะหาปลาสนุกมากช่วงนั้นอ่ะ แต่ข้าวมันโตแล้วนะตอนนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีผลกระทบ
ทางน้ำไหลนะ
แล้วมีหอยนั่นไงหอย
ใช่ไงหอย
มีน้องหอย
หอยมีน้องหอยมีปูปลาเราจะไป
แล้วมีผักบุ้งอะไรมาอยู่ตรงนี้เต็มเนี่ยผักบุ้งเนี่ย
ดาด้าปลูกไว้ดาด้าหวาน
หวานไว้เหรอ
ป้าชาวบ้านให้เม็ดไว้ ไม่แน่นะฝนอย่างนี้เราปลูกได้ลำไยอ่ะ
หอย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 นี่นี่นี่น้องหอยนะฮะเล่นน้ำอยู่นะ น้องหอยกำลังอ้าปากนะฮะ
นี่นะไป เราเดินไปข้างล่าง แล้วเราก็พา FC เดิน เดินนี่ด้วยนะ
สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน สวรรค์บ้านนาอยู่ไหน
นี่ฮะสีข้าวตรงนี้เขียวมากเลย
ไม่
ตรงไหนได้ปุ๋ยเยอะ มันก็จะเขียวมากเลยนะคะสี เขียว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  นะคะสี นี่นะคะเขียวชอุ่มเลยนะคะสิ เราเดินไป
กำลังลงเลย
เดินเดินเดิน เดินนะคะสิ นี่นะคะนี่ก็เป็นแนวรั้ว ของบ้านคุณ เรวดีค่ะ นี่ ลงเสาเอกไว้แล้วนะ โอ้โห ปลา ไปนะคะติ นี่ กล้วยก็มาขึ้นตรงนี้นะคะ งามมาก เราจะไปดูป่าบวบกันนะคะบวบเราจะมีลูกไหม ตอนนี้เราก็ยัง ย่ำโคลนมานะ ปึ๊บ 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 ปึ๊บเนี่ยมาเจอกอตะไคร้2 ปีนะคะปีที่2ที่เราปลูกตะไคร้ ตะไคร้ก็จะเป็น ไม่มีใครแล้วนะคะนอกจาก ดาด้านะคะ ดาด้า แต่ สะพานตรงนี้เป็น ป้าไทยบ้านกับย่าอาชินะ เราจะเอา ให้มัน ไม่ให้มันเปียก โอ้นี่นะ ปลา ทองไส้ไก่ของเรานะ อีเกอร์ นี่นะลุงช่างก็ได้มาตัดหญ้า แป๊บเดียวนะเผลอแป๊บเดียวนะสิ นี่อันนี้เราย้ายมาปลูกนะคะ ต้นปักติ้วปักติ้วปักติ้ว ฮ่านี่นะคะย่าชีจ๋าดูคลิปนี้ก็ ดูนะคะ นี่นะคะ บวบเราออกลูกมั้งไหมเราไม่ได้เดินมาเดินดูเลยตั้งแต่ ไป โน่นไปนี่ไปนั่นนะ นี่นะ นี่ โอ้นี่นะบวบ โอ้ ขอให้ลูกเห็นลูกบ้างเถอะนะ ตายนะไม่มีลูกเลย มีแต่ยอด เพราะว่าย่าชีเขาเด็ดยอดไปครั้งแรกเนาะ โอ้ ยอดบวบ ค่ะ ไม่มีลูกเลยนะคะจี ยอดมันพันมานี่นะคะจี ว้ายใหญ่มาก อึ๊บ จะเอาให้เขาขึ้นไปในร้าน เจ้า ออกลูกให้กินหน่อยนะ ต้นผักหวาน นี่ ค้างจะได้ไปตามค้างของมัน ทีถ้าเราเดินนี้เราก็จะเหยียบ ยอด อันนี้ก็ ยอดแตกใหม่นะ มันทิ่มค้างนะ นี่ก็ งามมาก ถ้าย่าชิมาก็ ขึ้นค้างไป จะได้มีลูกนะ จับบวบ ขึ้นค้าง จับบวบขึ้นค้าง โหระพาเรางามมากเลยนะคะจีหัวระพาหัวระพาหัวระพา นี่ก็ต้นดอกไม้ดาวกระจายกระจายกระจาย มาจากพิษณุโลกนะคะ นี่นะ แล้วก็เดินลงมาปุ๊บ นี่ ตรงนี้ก็โอ้โห ต้นผักอึเยอะมากเยอะมากนะคะ นี่นะคะ ก่อนเรามีครัวเนาะเราก็จะตำกินตลอดมันก็จะไม่เหลืองขนาดนี้นะคะ นี่นะเยอะมากเลยนะพี่ นี่ นี่ก็ฟักทอง ฟักทองลุงบอกว่าอยากกินแกงหน่อไม้เก็บยอดฟักทอง เอาไปใส่แกงได้นะคะ แล้วก็จะเป็นนู่นนะคะ เราจะไปดูมะละกอพันเตี้ยของพวกเรานะคะนี่นะคะ หน้าฝนนะคะมะละกอพันเตี้ย นี่นะเยอะมากมีลูกแล้วทุกต้นเลยนะคะ นี่ฮะ มีลูกแล้วมะละกอพันเตี้ย ว้านี่นะเตยที่เราปลูกตรงนี้ก็เยอะ กระเพราว้านี่นะคะ อยู่เพื่อลูก นะคะ อยู่เพื่อลูกจริงๆนะคะนี่นะ โอ้อยู่เพื่อลูก นี่นะคะใบเตยถ้าเราทำก๋วยเตี๋ยวก็เราจะเก็บใบเตยตรงนี้เลยนะคะพี่ มะละกอก็เริ่มมีลูกเกือบทุกต้นแล้วนะคะพี่นี่นะคะแต่จะเป็นต้นของป้าที่บ้านนะ ดกกว่าเขาเลยนะคะพี่ นี่ก็มีลูกแล้วนะ นี่นะคะต้นนี้จะเป็นหญ้าชีปลูกนะคะสองต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น ต้นแรกนี่จะเป็นเบามืดนะ ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นเบามืดกำลังออกดอกแล้วนะคะพี่แต่ต้นนี้นี่คะ เป็นของต้นป้าไทยบ้านนะคะพี่ ว้ายภูมิใจมากเลยแล้วก็ป้าไทยบ้านลูกดกกว่าพวกนะออกลูกกว่า มากกว่าใครเลยนะคะ FC ว้านี่นะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องได้มาตัดกิ่งต้นไม้แถวนี้นะคะเพราะว่ามันคุมต้น มะละกอนะตีนะ นี่นะคะตี จึกจึกจึกนี่นะอันนี้เราสงสัยจะต้องเอาออกนะคะตี นี่ก็คือสวนครัว สมพรปากนะคะข้างๆครัวสมพรปากนะคะตี นี่นะคะว้านี่มันไม่ใช่รกหญ้าอะไรนะคะมันมีแต่ต้นไม้นะคะนี่ก็ต้นยอนะคะต้นยอนะตะไคร้นี่ตะไคร้ อันนี้ก็ ผักอีตูนะคะมะม่วงนะคะนี่ก็เป็นดอกไม้นะคะมันไม่ใช่หญ้านะคะหญ้าลุงช่างตัดมาแล้วอันนี้ก็เป็นมะละกอแล้วก็มะละกอเรามันเยอะมากแต่ไม่รู้จะปลูกตรงไหนก็เลยปล่อยเลยตามเลยนะคะ <laughs> นี่ก็ ผักอีตูนะคะย่าชีเป็นคนปลูกนะคะอันนี้ก็ หมัก ทุเรียนนะคะหมักทุเรียนนะคะนี่ก็เป็นหมักมะนาวหรือหมักส้มยังไม่รู้เพราะยังไม่ออกผลนะ นี่ก็คือ หมักดอกไม้นะคะสีมันมีหลายหมักนะคะมันไม่ใช่ต้นหญ้านะมันจะมีแต่ ต้นไม้สวยๆนะคะ อันนี้ก็ เป็นดอกไม้อะไรเนาะที่มันอยู่ที่ครัวกลางนะคะปี สวยมากนะคะ คลิปนี้ก็เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ